วันนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนแม่ชะลอตำบลวังหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมมาติดตามการใช้ทรานส์ฟอร์มพลัสกับสวนทุเรียนซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่ฟื้นโทรมมาตั้งแต่แรกเลยเป็นไม้ใบไม้กวาดก้านธูปไม่มีใบแล้วก็เจ้าของสวนเนี่ยบอกว่าปีนี้เอาแค่ ฟื้นฟูให้มันมีใบก็พอแต่ปรากฏว่ามันมีลูกติดมาด้วยไอ้มีลูกติดมาด้วยตอนนี้ขายไปแล้วชุดแรกนะครับสวนนี้มีอยู่นี่หมอนทองก้านยาวพวงมณีนะครับสี่สายพันธุ์ซึ่งถูกการฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็เจ้าของสวนเนี่ยการแค่ฟื้นฟูอย่างเดียวนะมันมีลูกด้วยแถมมีลูกไม่ว่าลูกรุ่นแล้วรุ่นเล่าตอนนี้ยังมีออกดอกอีกนะอย่างต้นข้างหลังผมเนี่ยก็ยังมีออกดอก
สามสายพันธุ์
แล้วลูกก็ตัดไปแล้วหนึ่งชุดแล้วก็ยังรอตัดอีกนะครับแล้วยังมีดอกมีหางแย้มีออกดอกเล็กๆด้วยเป็นบางต้นสวนนี้เลยเป็นสวนที่ใช้ทรานส์ฟอร์มพลัสมาตลอดทั้งปีซึ่งมองความสมบูรณ์ของทุเรียนอย่างดีเห็นได้ชัดเลยว่ามันสามารถที่จะออกดอกทุกระยะได้เลยและดอกที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นหางแย้นี่ถือว่าเป็นดอกนอกฤดูกาล พอดอกนอกฤดูกาลว่าถึงเวลาอีกสามเดือนถึงจะได้ตัดได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนเนี่ยตัดได้ก็จะเป็นทุเรียนที่มีราคาแพงนะครับตลาดต้องการเพราะมันไม่มีแล้วมันหมดรุ่นไปแล้วนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากเลยทรานส์ฟอร์มพลัสส่วนนี้นะครับของแม่ชะลอ